กำลังจะเลือก sniper support ใช่ไหมใช่มึงกำลังกด snipe support มา พีเตอร์เล่น Marvel Rivals ไหมไม่ได้เล่นครับ sniper เล่น LC ดีกว่า LC น่าจะชนะง่าย เตอร์เล่น LC ให้ดูหน่อย TB off lane หน่อย TB off lane หน่อย snipe sup 4 Witch Doctor sup 5กู TB ก็แย่แล้วเพื่อน LC ทั้งวันไหมไม่รู้เหมือนกัน
กูเข้าใจ New Rising Star สวะทุกคนเห็นไหม
Meta carry แม็กนัท เรื่อง กูที่โดนเรนเจอร์ยิงทั้งวัน ไอ้มึงละคีบแม่งในป้อม ตากูจะบอด ก่อนละกันตัวเนี้ยน้อง Solo queue เฮ้ยโหสาวว่ะสาวว่ะ สวยแล้วกู โอ้โหมึงใส่ให้แม่งวิ่ง โอ้โหทีเดียว อยากตายวะ มึงแอคจังวะฮะไอ้สัตว์ หลอนที่อะไรนี่ หลอนที่อะไรน้อง Solo queue Reset
Or maybe this was gonna clear.
แม็กนัท อุ้ยโอ้โหได้ยินเสียงแล้ว แม่งเลยแล้วกัน ได้เรื่อง รับทีวิ่งมัน ในเมื่อมึงไม่มาเล่นกับกู กูมาไปเล่นกับมึงก็ได้
Your top tower is under attack. Your top tower is under attack. The enemy's middle tower has fallen.
โอ้โหแม่
I mean, like, why are you guys running, man?
เอาบิงไปวางไว้เปล่าวะกูคิดมากไปเลยนะ ชุดมาแล้ว ทุกอย่างจบ ไอ้เหี้ยนี่ชึกชักชึกชักรัวๆเลยว่ะ โอ้โห ที ยังไม่ถอยอีกเหรอ ใจมึงได้หมด อยู่กาย never learn ว่ะ เฮียมันต้องเย็นไม่แพ้มคำพูดเท่ๆมาด้วยไอ้ก็ตึง เฮียนั่นหัวทิ่ม Happy New Year ครับ ทำไมเสมอแล้วการเงินกูแดงงั้นแล้วกูไม่แบกเลยวันนี้ ดูคลิปนั้นยังตระกูลเซบาสกูว่ากูเป็นหนึ่งในคนที่ดูคนแรกๆอ่ะคลิปตระกูลไอ้ตระกูลเซบาสอ่ะ ลงปุ๊บกูดูปั๊บไม่ถึงไม่ทันนับนาทีอ่ะ ตอนที่มีคนมาแชร์คนแรกๆอ่ะ หายหัวไปไหนมาไป ท่องโลกมาครับผม ที่ฟาร์มตั้งเยอะเฮียแล้วกูแย่งมันฟาร์มมามันก็เริ่มไปฟาร์มมัน ลูกชายคุณทำเรื่องนะเดี๋ยวนะโทษนะ กูเป็นต้นตระกูลเซบาสหรือไงวะ แล้วได้บุตรชายตระกูลไหนครับ วงคำเหลาตระกูลที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเวทมนต์
เต้ยดูเปลี่ยนไปนะครับ ตั้งแต่ไปบ้านเขียว เหมือนเมื่อก่อนเต้ยเหมือนที่อ่อนพลิ้วไหว ตอนนี้เต้ยมีที่แข็งตัว
เหี้ยอะไรเนี่ย รู้หรือเปล่าว่าแบบไอ้เหี้ยคำหยาบมันถ้ามันหยาบเกินไอ้เหี้ย YouTube ไม่ได้ตังค์เลยเพื่อน มันติดเหลืองติดเหี้ยเต็มไปหมดอ่ะเหมือน stream ขำๆอ่ะ GG มาฟักเลยอ่ะ รอดิ ใครจะไปช่วยมึงทันวะ
Your middle tower is under attack.
หมอลงมาฆ่าข้างล่าง ตัวกลางตาย stream จริงจัง stream กูไม่รู้จริงจังหรือเปล่า กูจริงจังเปล่าวะ หรือกูจริงโจ้
Enemy's bottom tower has fallen.
ไม่ได้สบายใจ
จะมีการเปิดศึกแย่งชิงตำแหน่งราชาจากพี่ทอยไหมครับ
ว่าอาจจะต้องมีว่ะ เห็นเขาบอกเขาจะกลับมาเป็นราชาที่เนี่ยตอนโมโมมานะ เอาไม่หัวแล้ว โอ้โหมึงตะมกตอนตีกูดาวนะ
Tower is under attack.
แล้วกูต้องทำไงทีนี้ จัดจุดจัด มึงไว้ใจกูเกินมึงกับกูยังไม่เคยเล่นด้วยกันเลยมึงใครเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ ไว้ใจกูจัดอะ โอเคกูรู้ละเขาตียังไง เรื่องแม่งง่ายมากเลย กูแค่ตายกันนั่นแหละ ก็แค่กูโดนเปล่าวะ โดนแบบลึกๆอ่ะ เออ BKB น้องแล้วก็ไปตีแบบ ชิวๆ กูแม่งโคตร fucking แบก
The enemy's bottom tower has fallen.
โอ้โหมึงยิงคาไอ้เหี้ยนี่เลยนะ เฮ้ยเข้าว่ะ อุ้ย อุ้ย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  อุ้ยโอ้โห เมื่อกี้ถ้ามีคาถาลอยรอดนะเนี่ย เอาเฮียมึงเปิดเสือกเปิดสตันอีก อุ้ย ควาย แม่กูช่วยมึงเต็มที่แล้วกูพุ่งตรง
The enemy's middle tower has fallen.
มาที่เฮียกูก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ได้ damage
พี่เต้ยกูกลับมาละมาทวงราชาค่ายม่วงพวกสวะสีเหลืองผสมฟ้าสวะเกิน
เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นกูต้องกดแดกอันนี้ก่อนบอกว่าแต่เมื่อกี้กูโดน เซล
พ่ออยู่ไหนพี่เต้ยมาแล้วไม่ทิ้งกลับไปค่ายสีเหลืองผสมฟ้าแล้ว
ถ้ากูดูไอ้ตรงนี้กูควายไปบอกว่าวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮีย2 เวีย5นี่เหรอหนุ่มเฮียที่ของมึงเยอะจังวะไอ้สัตว์ฮะมึงทำ5จริงปะเนี่ยมาแบ็คคิงบาร์แบ็คคิงบาร์บิงกิมเมอร์เฮียกันนี่มึงเอาอย่างไหนนี่ กูอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหตัวกูไปไหน สัตว์เอ้ยที่หวัดจริง ไม่เป็นไร เซฟทุกอย่างให้มึงละ อย่างน้อยไม่ลดไม่โดนแน่ๆ โอ้ยเฮียกูกดไม่ทัน นี่ใช้แบ็คคิงมาแล้วทีแรก โอ้แม่งดึงรถไปวะ หรือกูพีชีพแม่งไปเลยดีวะ ตายไปซะอย่างนั้นเลย เดดารัตได้ไหมวะแทงลี่ไอเทม แทงยี่ นั่นไงกูว่าแล้วตัด ไม่ทันควยสักอย่าง
Oh fuck the gem.
ทำเสียงเหมือนมึงซื้อมาไอ้ตัดเหี้ยตังก็ตังกู เมื่อกี้ถ้ากูรอตัวเองได้น่าจะรอด โอ้โหแม่งบอกกูเหมือนไบเยอร์กูเครียดว่ะ
ดีวายไงของแท้ง
มีแค่กูคนเดียวที่พยายามจะไล่ฆ่า ตากูจะบอดยังมึงด่ากูเป็นขี้คือมีแค่กูที่ประจำการในจุดที่แบบว่าต้องยืนอะ
มันบอกมึงไบเยอร์ก็เล่นแบบไบเยอร์ไปเลย
ไอ้เหี้ยก็คือช็อตที่กูไปตายให้แล้วมึงได้ 4-5 ตัวคือกูลืมกูไปหมดแล้ว สมกสมก รับไม่ได้
Go go go, Rosh now, Rosh. We go high ground, yeah.
โอ้โอ้ แครี่กู ไอ้เหี้ยแม่งไม่ซื้อเกาะไว้สัตว์ เอ้ย สุนตีน แคนดูเอล ดอลเลนเจอร์โบรแล้วกูก็โดนแม็กนัทอาร์พีแล้วมันก็ยิงกูตาย สัตว์ โอ้โหมึงเป็น skewer มึงเป็น sniper ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอลักหน้าโซ่หลุดแล้วทีมมึงได้โรชานได้ทุกอย่างเมื่อไหร่โซ่มันจะหลุดล่ามคนนั้นคนนี้บายเยอร์
โอ้ยนี่เอง ทั้งแม่งไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงเล่น sniper มึงโดน skewer คาบ้าน The fuck ไป back ได้แต่ไม่มี duel
Your middle tower is under attack.
ออกหัวละ เอ้า เฮ้ยบีกบีเฮ้ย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  ไป back แม่งเลยแล้วกันเรื่องของมึงละ จากการที่เหลือเอาเอง ไอ้เหี้ยนี่มันไม่เข้าใจกันว่า duel แล้วโดนไอ้เหี้ยเนี่ยเหรอวะ โอ้โห ไม่ติดขึ้น กูลอยขัดไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ เป็นไงล่ะมึง กูไปขี้แล้วกัน <coughs> มันมีคนใส่เหรียญเก้นให้ใช่ไหมเมื่อกี้ โอ้โหเหี้ยแม่กูบายเยอร์
เต้ยเล่นลีเจียนแนอย่างเอา
กูโดนแม่งด่าบายเยอร์คนที่ไม่ทำควยเลยด่าบายเยอร์มันมีคนใส่ลิงเก้นให้ไว้เมื่อกี้กูลอยตัดไปแล้วลิงเก้นแรกอะ
Middle barracks are under attack. Your middle barracks has fallen. Radiant structures are fortified.
แล้วถ้าไหนมันติดลิงเก้นไม่รู้เหมือนกัน โง่อะกูไม่อยากดูอะ ดูดิไอ้เหี้ย ยิง4 ทีตาย ขออนุญาตนะเข้าห้องน้ำแป๊บ แต่กูว่ากูปลดลิงเคนหมดแล้วนะเว้ย ขอดู replay แป๊บนึง มันไม่ใช่ลิงเคนดอคนเดียวมันลิงเคนของไอเอิร์ธสปิริตด้วยมั้ง
Radiant's bottom tower is under attack.
ลิงกดลิงเคน เห็นปะ
Radiant's bottom tower is under attack.
กดลิงเคน แล้วมันใส่ไอ้เหี้ยนี่ใส่ลิงเคนให้ ข่วยไม่ใช่ความผิดกูไอ้พวกโง่ ตัวปลดลิงเคนให้กูก็มีไอ้เหี้ยโง่ชิบหายต้องมาทำอะไรแบบนี้เอง สวะสไน กดทันไอ้เหี้ยเป็นใครก็กดทันทั้งนั้นนะตอนนั้นนะ